นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณนะ ขอบคุณทีมพันธมิตรจากคุณตานะคะ คุณตานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ ขอบคุณที่ ให้เกียรติมาชมและขอบคุณที่มาติดตามด้วย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติมากๆนะคะ พันธมิตรทุกท่านเลยที่มากดติดตามนี่มาจากพี่ตาทั้งนั้นเลยนะยังไงก็ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องเอาพี่เป็นพี่เด้อคุณตาเด้อ <laughs> นะคะวันนี้ก็จัดต่อเลยนะคะ ไอหมาหัวเน่านะหมาหัวเน่านะคะได้ข่าวว่านะคะ ส่วนอีกคนเนี่ย ไอ้ลาตายนี่ก็ได้ข่าวว่า ไปขายหอย <laughs> ไปขายหอย อันนี้ไปฟังช่องนาเตมา เห็นว่า แขกมาเคาะประตู <laughs> เห็นว่าแขกมาเคาะประตูว่า ลาตาย ลาตายเร็วๆไอห้ำแห้งแล้วรอนาน ไม่แปลกใจที่ว่ามันไลฟ์แล้วมันไม่ได้เปิดหน้ากล้องอ่ะ หรือว่ามันขายหอยอยู่ <laughs> นะทุกคนนะ เวรกรรมประเทศไทย ออกมาด่าคนโน้นคนนี้ด่าไม่เปิดหน้าไม่เปิดกล้อง คงจะขายหอยอยู่เหมือนนะแต่ว่านั่น นะคะก็มาพูดถึงไอ้หมาหัวเน่าด้วยนะคะ โอ้ยห้ามไม่ให้โดรนที่มาถ่ายตามภาพยนตร์ของคุณอุ๊บวิริยะนะ ห้ามไม่ให้โดรนถ่ายติดหลังคามันแม้แต่นิดเดียวถ้าถ่ายติดหลังคามันจะฟ้องนะทุกคนนะมันจะฟ้อง มันบ้าหรือเปล่า ฮะใครจะไปถ่ายติดหลังคามึงไอหมาหัวเน่า ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครสนใจมึงอยู่แล้ว เพราะสันดานมึงอ่ะ มันแสดงความถ่อย ความต่ำตม ตอหลดตอแหล ต่อหน้าอย่างรับหลังอย่าง กัดคนโน้นแล้วไปกัดคนนี้นะ ลืมผู้มีพระคุณเนรคุณทุกคน ทุกคนที่ไปช่วยเหลือไอ้หมาหัวเน่าเนี่ย มันเนรคุณหมด นะ แล้วเขาอ่ะอยากจะไปตายติดบ้านมึงเหรอ มันบอกว่าไม่ให้ถ่ายติดลานพญานาคมึงดูอย่าง หนังอ่ะเขาไม่ได้ชื่อเรื่องพญานาคเขาชื่อเรื่องกกอก เดอะซีรีส์อะไรนี่แหละกกอกกกอกเนี่ยคือไม่มีพญานาคเลยนะ เออ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไปถ่ายติดรูปพญานาค และอีกอย่างพญานาคก็ไม่ใช่ของมึงคนเดียวนะ FC ทุกคนเขาก็โอนตังไปสร้างนะ สร้างก็ไม่เสร็จมึงก็อมตังต่ออีก และอีกอย่างที่ตรงนั้นก็เป็นที่เขตป่า 20 สปก 4-01 เขายึดอยู่ มึงมีสิทธิ์ไหนไปห้าม กูอยากรู้ ถ้าเงินมึงสร้างคนเดียวมึงค่อยห้ามเขา นี่มันการสร้างพญานาคมาจากเงินบริจาคนะไอหมาหัวเน่า มึงนี่มันบ้าจริงๆเลย อีกคนก็ขายหอย อีกคนก็มาบ้า ไม่ให้เขามาถ่ายติดบ้าน เขาไม่อยากไปถ่ายติดบ้านมึงหรอก คุณอุ๊บเขากลัวจะเป็นเสนียดจันไร มึงเข้าใจหรือยังไอหมาหัวเน่า มึงต้องมาฟังกู เดี๋ยวกูต้องทาแป้งเหมือนนะ แต่แป้งกูอยู่ใส่วะ <laughs> ลืมทาแป้งคือหน้าแต่เราจะบ่คือกันนะกับทาแป้งนะ มันสิบ่คือกันเข้าใจบ่ มึงเนี่ยนะ ไอหมาหัวเน่านะ เวรกรรมนะมีจริง ตอนนี้ผู้คนกำลังถอยจากมึงไปเยอะแล้ว มึงยังไม่สำนึกนะ เมียมึงก็ปากดี วันนี้กูเห็นมาขอโทษไม่ใช่เหรอ มาขอโทษสื่อ มันจะสายเกินไปไหม มึงมีสติหน่อย มึงเกิดจากอะไร อมรินทร์ทีวีใช่ไหม คุณพุทธใช่ไหม ถ้าคุณพุทธไม่เข้าไปป่านนี้คดีมันเงียบสงบไปเลย จะไม่ยาวมาถึงวันนี้ เพราะสื่อไง เพราะสื่อเขาก็ไปช่วยมึง แทนที่มึงจะสำนึก มึงจะด่าใครมึงก็ด่าไป แต่มึงอย่าเนรคุณคนนะ เนี่ย กูเนี่ยไม่เคยเนรคุณกันเลย วันนี้กูประกาศกล้องจอมราชันเลย กูมีคนเข้ามาดูเนี่ย ยอดคนดูเฉพาะคลิปที่กูทำนะ 2,000 แล้ว ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องคลิปยอดดูวันนี้คือคุณตานะ คุณตานะคะ Family นะคะ ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ และขอบคุณทุกท่านผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อคุณตาเด้อนะคะ เนี่ยมึงดูกูไว้นะ ดูซิว่ากูนี่จะทรยศคนอื่นไหม มึงต้องดูเป็นตัวอย่างนะ อีเถิกนะ ไอหัวเน่าด้วยนะ นะจ๊ะ เนี่ยกูที่มาวันนี้กูก็เลียนแบบนะแต่อยู่ เถอะถามว่าเลียนแบบแล้วเขาจดลิขสิทธิ์ไหม น่าจะยังไม่จด นะคะ อีกคนก็ไปขายหอย <laughs> อีกคนก็ไปหวงลานพญานาคกลัวเขาจะไปถ่ายติดกูได้กล่าวว่ามึงไปนอนเฝ้าลานเหรอ มึงจะเฝ้าทำไมลานพญานาคเนี่ย เขาก็ไม่ได้มี โครงการจะไปถ่ายตรงนั้นตั้งแต่ทีแรกแล้ว หรือว่ามึงอิจฉาเขากูได้ข่าวว่ามึงอิจฉาอย่างหนักเลยมึงไม่สวดมนต์เหรอวันเนี้ย ฮะ มึงไม่สวดมนต์เหรอ ถ้าสวดมนต์ก็คงจะสวดไม่รู้เรื่องเพราะมันอิจฉาแรงไง นะอิติปิโส จะมีคนมาชวนไหมเนาะภควาจะมีคนมาชวนเล่นหนังไหมเนาะมึงคงอยากจะแสดงหนังกับเขาเขาไม่เอามึงไง เพราะมึงมันกลางอ่ะ คนเราเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ คนเรามีผิดมีพลาด ถ้าผิดก็ยอมรับผิด ถ้ามึงทำน้องมึงก็ออกมายอมรับ แต่มึงก็แถไปเรื่อยกูก็ไม่รู้หรอกว่ามึงเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ แต่ทุกวันนี้เท่าที่กูดูพฤติกรรมของหัวเน่านะ มึงมันโคตรกลางเลย แววตามึงก็มีแต่ความ โหดร้าย มีแต่ความ ไร้ความปราณี แววตาของไอ้หมาหัวเน่าเนี่ย ไม่มีจิตเมตตาเลย มึงคิดดู แค่แววตามึงนี่ก็น่ากลัวแล้ว มึงอย่ามาทำท่าทำทางอีกวันก่อนกูก็เห็นมึงเป็นลำมวยไทยใส่นักข่าว มึงนี่มันไม่สำนึกหลายๆเรื่อง นะหัวเน่านะมึงไม่ต้องไปอิจฉาเขาหรอกเขาไปถ่ายทำหนังน่ะ แล้วมึงก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปถ่ายหน้าบ้านมึง แต่ถ้าเขาถ่ายถนนก็ไม่แปลกเพราะถนน เป็นของหลวง นะ มึงไม่ต้องไปฟ้องคุณอุ๊บ เพราะคุณอุ๊บกว่าเขาจะไปตรงนั้นเขาไปขอ ผู้ว่าแล้วขออนุญาตแล้ว ผู้ว่านายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาทำถูกขั้นตอน นะเขาไม่ได้อยู่แล้วเขาจะไปถ่ายทำ เขาไม่ใช่คนโอ้อวดหรือคนจองหองพองขน เขาไม่เคยคิดว่าเขาเป็นใหญ่เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมึงเข้าใจยัง ฮะ ไอ้หมาหัวเน่า กูนี่ปวดหัวกับมึงจริงๆเลย หวงแม้กระทั่งหลังคาบ้านมึงบ้าหรือเปล่า โดน มันอาจจะส่องไปบ้างอะไรมั่งก็ช่างมันแหละ มันจะเสียหายอะไรนักหนามึงมีอะไรที่ต้องเสียหายมากกว่านี้เหรอกูเห็นมึงเป็นข่าวมานานแล้วนะ แล้วเขตบ้านของมึงเนี่ย กูว่าถ้ามึงจะฟ้องจริงๆนะ มึงฟ้องได้ทั่วโลกเลยเพราะเขตบ้านมึงออกไปทั่วโลกแล้วตอนเนี้ยออกตั้งแต่วันแรกเลยที่มึงบ้านมึงสร้างเสร็จนะ มึงจะฟ้องตอนไหนมึงจะฟ้องภาพไหนล่ะ มึงฟ้องไปสิ มึงฟ้องทันเหรอไอ้หมาหัวเน่า กูนี่ไม่อยากจะว่ามึงหรอกนี่กูก็เลียนแบบมึงอยู่แล้ว เนี่ย แต่กูเป็นคนไม่กินเหล้านะ บอกไว้ก่อน <laughs> กูเป็นคนไม่กินเหล้ากูนี่ถือศีล นะ อีลาตายด้วยมึงมาดูด้วยนี่นมกู นะกู50กว่า นมกูไม่ยานนะมึงดูด้วย นมกูไม่ยานนะ มึงต้องดูกูเป็นตัวอย่าง อยู่ยังไงปล่อยให้ตัวเองนมยานเนี่ยฮะกูไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน ดูแลตัวเองด้วยนะลาตายนะ อย่ามุ่งแต่ไปขายหอย ดูแลตัวเองด้วย นะ วันนี้กูก็พูดมาเยอะเพราะมันดึกแล้วกูก็ไม่ก็พูดเสียงดังเพราะกูเกรงใจข้างบ้าน เดี๋ยวก็ซัดบ้านกู นะคะวันนี้ก็ไปดูช่องคุณตานะไปดูช่องคุณตา ถ้าอยากจะดูแบบมีสาระแล้วก็วิเคราะห์คดี ข้อมูลที่ชัดเจนและแม่นยำ มาเร็ว ทันกระแส พูดง่ายๆว่า 20G ไปเลยเอาช่องคุณตานะถ้าอยากดูว่าข่าวอะไรมาเร็วที่สุดให้ไปดูช่องคุณตานะคะ ส่วนพี่นี่มาก่อกระแสแนวฮาๆนะพี่ไม่ค่อยมีสาระ พี่บอกไปก่อน พี่ไม่มีสาระ พี่จะมาเล่นไอ้ลายตายนี่แหละ วันก่อนมันด่า วันก่อนไอ้ลายตายมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่พี่นะ พี่ไม่ถือสามันหรอก เออเวรอยู่กับคนทำกรรมอยู่กับคนสร้าง พี่ไม่ไปด่าแม่มันหรอกพี่ไม่ด่าพ่อมันหรอก เพราะพี่ไม่เหมือนมัน มันนึกจะด่าใครมันก็ด่าเพราะมันเป็นสันดานไปแล้ว นะคะ วันนี้ก็น่าจะพูดแค่นี้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปดูว่าเขาพูดอะไรกันแล้วก็ไปเกาะกระแสเขา นะทุกคน ฝันดีเด้อ ยังไงก็ฝากบอกกองถ่ายทำภาพยนตร์คุณอุ๊บด้วย อย่าไปผ่านหน้าบ้านไอ้หมาเน่าเดี๋ยวมันจะกัดเอาไอ้หมาหัวเน่าน่ะ นะคะ หลบหลบหลีกหลีกมาหน่อยอย่าไปใกล้มัน คนมันบ้า <laughs> โอเคนะคะสวัสดีค่ะ